แล้วนะครับพวกออกผลอะไรอยู่แล้วเนี่ยแล้วทีนี้คือภาพ คือแบบภาพภาพมันเข้ามาในความฝันเนาะว่าแบบเฮ้ยเลขออกตัวนี้บ่เนี่ยเลขออกตัวนี้บ่มันก็ขึ้นมาแบบเออก็เว้ากันไปว่าเออออกตัวนั้นตัวนี้ปึ๊บปึ๊บขึ้นมา เออ พอพอได้สำนั่นล่ะผมก็ตื่นขึ้นมานะครับตื่นขึ้นมาก็จำได้นะครับ เออ นะครับ <coughs> อ่ะ รุ่นบ่พี่น้องรุ่นบ่ว่าเป็นตัวใด <laughs> รุ่นบ่นะครับรุ่นบ่ ผมก็รุ่นนะครับอยากให้มันเป็นอีหลีนะครับนะ เออมันเป็นแบบ คือมันแบบอ่าเสมือนจริงนะครับอ่าคือมันเข้ามาเลยนะครับเข้ามาในความฝันเลยนะครับนะ อืม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเด้อ เนาะ อ่า ครับ หลายคนแหละนะครับเออมัน ครับหลายหลายคนนะครับ <laughs> ลุ้นๆตั้งใจฟังอยู่ <laughs> อ่าละตัวนั้นละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถ่าก่อนถ่าก่อนนะครับถ่าถ่าคนก่อนนะครับโบโบเทียเดียวโบสาวเดียวมันแล้วเลย นะครับ <laughs> เอาอีหลีผมฝันผมฝันอีหลีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเรียกอะไรเดี๋ยว รอฟังนะครับ ฝันตอนกลางคืนนะครับฝันตอนกลางคืนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อคืนก่อนเนี่ย นะครับ นั่นละเพราะผมฝันแล้วมันบอกผมว่าผมสิมาไลฟ์สดนะเออผมว่าผมสิมาไลฟ์สดแต่ว่าผมอ่า แต่ว่าผมมันเจ็บแขวนะครับผมเจ็บแขวผมมาไลฟ์สดบ่ได้นะครับ ผมมาไลฟ์สดบ่ได้ ฝันก่อนสิเช้าไหมเนี่ยครับ ที่บ่แม่นก่อนสิเช้าดิ ผมฝันปุ๊บผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ประมาณตีสองนี่แหละนะครับผมฝันแล้วผม ตื่นขึ้นมาประมาณตีสองเออฝันปุ๊บตื่นขึ้นมาตีสองผมก็ ผมก็ ของน้ำเฮ็ดหยังนะครับของน้ำเฮ็ดหยังแล้วผมก็กลับมานอนคือเก่านะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บตกให้คนอ่า คนที่มาดูใหม่นะครับนะว่าตัวเปิดตัวไหนนะครับ อ่าตัวเปิดตัวใดนี่เด้อพี่น้องนะครับอ่าให้ก่อนเลยนะ ตัวเปิดเด้อพี่น้องนะครับตัวเปิด ตามนี้นะครับ ตัวเปิดนะ อ่า เก็บไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับนะแคปไว้เลยนะ อ่าอันนี้ตัวเปิดตัวเปิดเด้อพี่น้อง ฝันรุ่งสางจะมีโชคใช่ไหมครับ เออ เรื่องเรื่องความฝันผมก็ผมก็บ่ค่อยแม่นบ่ ค่อยหูคือกันนะครับใครใครใครรู้บ้างว่าฝันช่วงเวลาไหนมันมันดีหรือไม่ดีทุกคนนะฝันช่วงเวลาไหนมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงทุกคนเออ แต่ผมฝันเนี่ยประมาณตีสองนะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ยได้ตัวนี้นะครับคือเมื่อคืนนะครับ อ่าเมื่อคืน นะ ได้ตัวนี้เลย เมื่อคืนก่อนนะครับผมถาม ออกตัวใดสันได้ป่ะ นะครับอันนี้คือความฝันนะทุกคนนะ ผมบ่รู้ว่าสิเป็นฝันบอกเหตุคือจังเหตุการณ์ก่อนๆบ่นะครับ นะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในความฝันนะครับผมฝันว่าตัวนี้ล่ะ นะครับ อืม อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะทุกคนพิมพ์มาหน่อยอ่ะคือเงียบเนาะบัดนี้ ไอ้ข้างเนาะผมข้างวะ แม่จะออกลาวบ่อาจารย์ก็ลองลองตามดูนะทุกคนนะ ลองลองตามดูนะครับแต่ว่าเมื่อนั้นครับคายครับข้าว่า ที่เป็นฝันบอกเหตุนะครับพี่น้องนะครับ เออผมไปถามคือปกติผมก็เฮ็ดอหย่างเกี่ยวกับผลอยู่แล้วเนาะผลหวยนะครับ เออพอออกแล้วนะครับ <coughs> พอออกแล้วผมก็ถามนะครับ ออกตัวใดอันนี้ เจ็ดห้าอันนี้ เจ็ดห้า แล้วแล้วแล้วตอนนั้นคือผมอ่ะมันเป็นแวบในความฝันคือมันเป็นแวบเดียวพี่น้องนะครับแวบเดียวมันแบบ เจ็ดห้า เจ็ดห้าแล้วมันเป็น เป็นคือยังเห็นเห็นสัญลักษณ์เป็นอ่าเป็นอ่ารัฐบาลเนี่ยแหละ อ่าเป็นสัญลักษณ์คือยังรัฐบาลเนี่ยแหละ นะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยสงสัยสิมาลัดว่ะอย่างประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ ลองเล่าเบิ่งก่อนก็ได้นะครับแต่คันคันเล่ามานี่คันคันเจ็ดหามันมาเล่านี่ผมชักสิบ่แน่ใจ ลัดแล้วนะครับเออถ้ามันมาเล่านะครับ เออแต่คันเจ็ดหานี่แต่คันเจ็ดหาภายในอ่ามืออื่นมืออื่นหรือมืออื่นหรือวันพฤหัสหน้านี่คันมันคันเจ็ดหาบ่สอดนี่ นะครับ ผมตีเลยนะครับ มันมันสิไปปุลาไปรัฐบาลนะครับ เนาะ